ใช้ชีวิตอย่างไรให้ได้ประโยชน์ มารู้จักกับการใช้ชีวิตของเหาฉลามที่แสนสบายและได้ประโยชน์กัน เหาฉลามหรือปลาติบ เหาฉลามไม่ใช่ปรสิต แต่เป็นปลาตัวเล็กชนิดหนึ่ง ที่วันๆไม่ต้องทำอะไร นอกจากว่ายหรือเกาะติดไปกับฉลาม ฉลามและเหาฉลามใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันได้ เหาฉลามไม่ได้เป็นตัวร้าย แต่มาขออยู่ร่วมด้วย เพื่อจะได้กินเศษอาหารที่เหลือจากฉลาม เหาฉลามได้ประโยชน์ แต่ฉลามไม่ได้ประโยชน์ เหาฉลามได้ประโยชน์จากการอยู่ร่วมกันกับฉลาม ส่วนฉลามก็ไม่ได้เสียประโยชน์แต่อย่างใด นี่แหละความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตในธรรมชาติ ที่เราเรียกว่าภาวะอิงอาศัย
ตัวอย่างภาวะอิงอาศัยในสิ่งมีชีวิตอื่น
การอยู่ร่วมกันของฉลามและเหาฉลาม ก็คล้ายกับกล้วยไม้ที่เกาะอยู่บนต้นไม้ ซึ่งกล้วยไม้จะได้รับความชื้นจากอากาศ และธาตุอาหารที่อยู่รอบๆต้นไม้ ส่วนต้นไม้ก็ไม่ได้เสียประโยชน์เช่นเดียวกัน เห็นไหม ความสัมพันธ์แบบภาวะอิงอาศัย มีอยู่จริงในธรรมชาติ แล้วเคยเห็นความสัมพันธ์แบบนี้ที่ไหนอีกบ้าง ลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะ